สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ ต้องก็พาทุกคนมาต้องพาทุกคนมาดู ตะขบนะคะ พันธุ์ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกกันแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ รสชาติก็หวานหวานฝาดๆนะคะ ต้องต้องกินลูกที่แบบว่า นิ่มๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ กินขาต้นเลยนะคะ กินตะขบพันธุ์ใหญ่ขาต้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูค่ะ เนี่ยค่ะ หวานมากเลยค่ะทุกคนนะคะ คล้ายๆพุทราเลยค่ะทุกคนอืม อร่อยมากเลยค่ะ มีเมล็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ดกเต็มต้นเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ ว้าว เยอะมากเลยค่ะทุกคน ต้องบีบลูกแบบสุกๆนะคะ ถึงจะกินได้ นี่ค่ะ คุณแม่อยู่ด้านหลังนะคะทุกคน นี่ น่ากินมากๆเลยค่ะ ตะขบลูกลูกโตมากเลยค่ะทุกคนนี่ ที่ไร่นะคะ ต้องบีบดูก่อนค่ะ ถ้าแบบเขานิ่มแล้วอ่ะ ค่อยเอามากินนะคะ โหลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวกัดให้ดูอีกนะคะ อืม หวานมากเลยค่ะทุกคน นี่มากินกับต้องได้นะจ๊ะ ว้าว นี่ข้างในจะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน เอ่อ พ่อซื้อมาปลูกนะคะ ที่ไร่ค่ะ อืม หวานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเต็มต้นเลย กินคาต้นเลยนะคะ ตะขบพันธุ์ใหญ่ค่ะ ลูกนิ่มๆ สามารถที่จะกินได้เลยนะคะ มีลูก เช่นลูกนี้ค่ะ นิ่มๆ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็นิ่มแล้วนะคะทุกคน ว่าอะไรก็ คอมเมนต์มาบอกต้องได้นะคะ ส่วนลูกที่ยังไม่นิ่มนะคะ ต้องก็จะยังไม่เก็บค่ะ นี่ค่ะ รอบๆต้นนะคะ นี่ค่ะ ลูกนี้ยังไม่สุกดีนะคะ ลูกนี้นะคะ เดี๋ยวต้องจะให้ดูใหญ่มากๆเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แต่ว่าลูกนี้ยังไม่สุกนะคะ ยังกินไม่ได้ค่ะ แล้วเรามาลองบีบกันดูนะคะ ว่าลูกไหน สุกได้กินหรือยัง นี่เขายังไม่สุก ถ้ายังไม่สุกนะคะ จะฝาดมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็อย่ากินบริเวณเปลือกนะคะ เพราะว่าเปลือกจะฝาดมากๆเลยค่ะ อืม ลูกที่ร่วงก็มีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวลองกินลูกที่ร่วงดูบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อืม รอบนอกเขายังดูแข็งๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อืม แมลงจะไม่ค่อยกินนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสฝาดมาก ว้าวทุกคน น่ากินมากๆเลยค่ะ ลูกนี้นิ่มแล้วผ่านนะคะ เจอต้องกินตะขบนะคะ โอ้ ลูกแบบนี้ห่ามๆนะคะ เขายังจะ แบบฝาดอยู่อะค่ะทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ส่วนใครยังไม่เคยเห็นก็นี่เลยค่ะ ตะขบพันธุ์ใหญ่นะคะ ลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ต้องกินตอนสุกๆเท่านั้นนะคะ ไม่ฉะนั้นรสชาตินะคะ จะฝาดมากจนกินไม่ได้ค่ะ ส่วนใครชอบฝาดๆก็ดีนะคะ นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน